มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์สภาเกษตรกรแห่งชาติค่ะ สภาเกษตรกรแห่งชาติจัดประชุมระบบทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายประพัฒน์ ปัญญาชาติรักษ์ ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ เป็นประธานเปิดและดำเนินการประชุมสภาเกษตรกรแห่งชาติระบบทางไกล ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุม หนึ่ง และ สอง อาคารวชิรานุสรณ์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน สำหรับการประชุมครั้งนี้ สภาเกษตรกรแห่งชาติ ได้วิเคราะห์สถานการณ์สินค้าเกษตรภายหลังสถานการณ์โควิดประสานความร่วมมือกับไปรษณีย์ไทยและชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทย ในเรื่องการขนส่งสินค้าเกษตร ทำหนังสือเสนอกระทรวงอุตสาหกรรม เรื่องการรับซื้อปาล์มตามโครงสร้างราคา ผลักดันมาตรการเยียวยาผลกระทบจากการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ต่อรัฐบาล ทั้งมาตรการระยะสั้นและระยะยาว การส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกร ขายผลผลิต ผลิตภัณฑ์แบบออนไลน์เป็นต้น เกษตรกรปาล์มมองภาครัฐไม่สามารถแก้ปัญหาตามห้วงเวลาที่เหมาะสมแค่ประวิงเวลา นายพันศักดิ์จิตรัตน์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ และประธานคณะกรรมการด้านปาล์มน้ำมันและพืชพลังงานสภาเกษตรกรแห่งชาติเปิดเผยว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตอนนี้ส่งผลให้สินค้าเกษตรทุกกลุ่มได้รับผลกระทบหมด ในพื้นที่ของกลุ่มเกษตรกรชาวสวนปาล์มเองก็เช่นกันขณะที่เกษตรกรกำลังมีผลผลิตออกมา แต่ราคากลับตกต่ำ โดยจากประสบการณ์ภายใต้การจัดการเรื่องปาล์ม แปด ปีเต็ม เห็นว่าปัญหาหลักๆคือเกษตรกรนำเสนอปัญหา และแนวทางแก้ไขไปยังหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานรับเรื่องทุกเรื่อง แต่ทำไม่ตรงตามห้วงเวลาที่เหมาะสม
ผมยกตัวอย่างเช่นเราเสนอเรื่องโครงสร้างราคาให้มันเป็นธรรม หน่วยงานของรัฐก็พยายามประชุมแล้วประชุมอีกประชุมก็หา เขาเรียกว่าลากเวลาให้มันเกิดขึ้นในเรื่องมิเตอร์ซึ่งเราได้เสนอว่าเราติดตั้งมิเตอร์ควรจะต้องติดตั้งมิเตอร์โดยใช้งบประมาณประมาณสักสี่ร้อยล้านบาทแต่ว่าเราบอกว่าให้ระบบเนี่ยมันเป็นระบบเรียลไทม์แต่ขอให้อุตสาหกรรมเป็นคนกำหนดประกาศให้โรงสกัดทุกโรงหรือผู้ซื้อน้ำมันมาตราเจ็ดผู้ซื้อน้ำมันเอ่อผู้ค้าน้ำมันเนี่ยต้องเอ่อมีมิเตอร์ด้วยตัวเอง แต่ หน่วยงานนะ เขาบอกว่า เขาสามารถจะบังคับแล้วก็ซื้อให้เขาติดตั้งได้พอสุดท้ายแล้วเอ่อเขาเสนอคอรอมอเข้าคอรอมอคอรอมอพิจารณาอนุมัติ แต่กระทรวงการคลังเขาไม่สามารถที่จะอนุมัติได้เพราะว่าเอาเงินของราชการของหลวงเนี่ยไปติดตั้งให้บริษัทซึ่งเราบอกแล้วว่าไม่ได้จริงๆแล้วต้องบังคับให้บริษัทเขาติดตั้งเองและอีกส่วนหนึ่งที่เราเสนอ นะครับเสนอเรื่องน้ำมันที่สต็อกไฟฟ้าเพื่อให้ใช้ไฟฟ้าซึ่งเราเสนอให้ไปใช้ที่ไฟฟ้าที่จังหวัดกระบี่เขาก็รับนะครับใช้ไฟฟ้าแต่เขาไม่ใช้จังหวัดกระบี่เขาใช้ที่บางปะกง การที่ใช้บางปะกงโดยเขาก็อ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตามหลักการของเขาซึ่ง เอ่อเรามามองแล้วว่านี่คือเป็นหลักการที่แยบยล แต่พอสุดท้าย เรื่องตรงนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อน้ำมันสต็อกอยู่ที่ประมาณช่วงนั้น สี่แสนกว่าตันราคาเอ่อ ซี พี โอ ซึ่งขยับขึ้นถึงยี่สิบห้าบาทยี่สิบแปดบาทสามสิบบาท สามสิบสามบาทมีกลุ่มทุนเพื่อนำเสนอให้คณะกนป.ว่าขอเลื่อนส่งน้ำมันที่ค้างสต็อกอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่น ตันได้ไหม พวกเราไม่ยอมแต่คณะกรรมการเห็นชอบ ตอนที่มีน้ำมันมาก บริษัทที่มีน้ำมันเอาไปขายก่อนราคาสูงพอตอนราคาที่ตกต่ำแล้วก็มีความจำเป็นในช่วงขณะนี้ คุณก็ส่งน้ำมันซึ่งน้ำมันอยู่ในสต็อกตอนนี้คือโดยประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าตันซึ่งเป็นสต็อกที่อันตรายมากเพราะว่ามันมันน้อยมาก safety stock อยู่ประมาณ สองแสน ต้นๆนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยครับเรามุมมองว่าเฮ้ยทำไมรัฐรีบผลักดันให้ส่งน้ำมันก่อนก่อนไปแล้วก็กลายมาเป็นบีบราคาผลผลิตของกลุ่มพี่น้องเกษตรกรในขณะที่กลุ่มพี่น้องเกษตรกรกำลังจะได้ผลผลิตซึ่งเป็นช่วงที่ผลผลิตได้ออกมานะครับซึ่งราคาช่วงนี้ตกต่ำมาก
กลับมาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ได้ใหม่ในครั้งต่อไป เสนอข่าวโดยทีมประชาสัมพันธ์สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติค่ะ